สวัสดีค่ะ ช่องมีแอนมายู love you มายูไม่อยู่นะคะ เราก็ได้ของมาจากช่องเว็บด็อกเอามาให้นะคะ
ฮะ
ก็มาให้นานแล้วแต่ว่าโอ้ เพิ่งลงนะคะ คุณเว็บด็อกก็เอามาให้ก็คือสิ่งสิ่งนี้ค่ะ
เออ อันนี้ใครไม่รู้
แต่เรน
อันนี้ใครไม่รู้
มันคือหนังสือ ครอบครัวตึงหนืดเที่ยวต่างแดนแบบ
เอ้าก็ถามทำเพื่อ
สุด ตึง เย่ นี่นะคะ ดูข้างหลังได้ เห็นไหม เขา นี่ตอนแรกเขาใส่ถุงพลาสติกมาให้เพิ่งแกะเมื่อกี้อดใจรอไม่ไหวนะคะ
ตูนสอบชั้นไหนเนี่ย
ก็จะบอกว่า
ตูนสอบชั้นไหน
ถ้าใครมีแล้วให้โพสต์คำว่าดัด ถ้าใครมีแล้วให้โพสต์คำว่ามีแล้วมีแล้วอ่านแล้ว
ตูนสอบชั้นไหนเนี่ย
แล้วก็โพสต์อีกอย่างหนึ่งว่าสนุก
ตูนสอบชั้นไหน
เราจะถามว่าสนุกไหมคะ หนังสือการ์ตูนเรื่องนี้นะคะ
อ
ถ้าสนุกก็บอกว่าสนุกเพราะว่าอะไรนะคะ
ี
สำหรับมี่เนี่ย มี่คิดว่าหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยสนุกมาก เพราะว่าเป็นตัวที่ช่วยทำให้เรา
ต้อง เตะก่อน
คลายเครียดได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ มี่จะบอกว่า
แล้วปวดฉี่อะขอฉี่แป๊บนึงนะไม่ไหวแล้ว
ทุกคนเคยเห็นเจ้าสิ่งสิ่งนี้กันหลายคนแล้วใช่ไหมคะ มันมันปกติมันจะเป็นสีดำใช่ไหม ทำไมวันนี้เราไปเห็นเป็นสีนี้ มันคือสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราเคยไปเห็นมันเป็นสีใส มันมีพวกแบบสีชมพูอ่อนๆ แล้วเพิ่งเห็นสีเนี้ย เคยเห็นครั้งที่สองแต่ว่าไม่เคยซื้อ แล้วก็ไปซื้อมา อันละสิบบาทเอง ก็สำหรับวันนี้นะคะ ช่างเว็บด็อกก็ให้สิ่งสิ่งนี้มาอย่างหนึ่งนะคะ ก็ ขอขอบคุณมากนะคะ ช่องเว็บด็อกที่ส่งหนังสือการ์ตูนครอบครัวตึงหนืดมาให้นะคะ ไม่ได้ส่งมาหรอกค่ะ เอามาให้ค่ะ ขอบคุณช่องเว็บด็อกมากๆนะคะ ที่เอาหนังสือการ์ตูนเรื่องครอบครัวตึงหนืดมาให้นะคะสำหรับวันนี้ช่องมี่แอมยู love you ก็ขอขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ